งวดนี้ เฮาก็มารับโชคกันไปอีกคือเก่า บ่าวหน่องก็ขออวยพรให้ทุกคนได้รับโชคครับ ขอพรบุญบารมีหลวงปู่หมุนหลวงปู่สวงแม่ฮันนี่ปู่พญานาค และก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกสถานที่ที่บ่าวหน่องไปดลบันดาลโชคลาภ ให้ลูกหลาน คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา มื้อนี้วันที่หนึ่งกันยายนหกหกขอให้ทุกคนได้รับโชคใหญ่ ทั่วหน้า ทั่วประเทศ เอฟ ซี บ่าวหน่อง ให้ได้โชคใหญ่กันสุขผู้สุขคนสาธุสาธุสาธุ สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่อง มื้อสุดท้ายโค้งสุดท้าย มื้อนี้บ่าวหน่องมีตัวเลขของแม่ศรีมาเว้าสู่ฟังครับผม มา มามาแบบใดล่ะมาแบบงงๆครับเลขแม่ศรีมาแบบงงๆเพราะว่าหยัง บ่าวหน่องบ่ได้นัดหมายกันเลยว่าแม่ศรีสิเอาเลขมาให้ เพิ่นมาผ่านมาบ้านบ่าวหน่องเพิ่นเห็นบ่าวหน่องพอดีเพิ่นก็เลย เอาเลขให้ บ่าวหน่องก็เลยถามว่าแม่มาแต่ไส เพิ่นก็ว่าไปหาเบิ่งลอตเตอรี่มาเพิ่นว่า ได้บ่ได้อยู่เพิ่นว่า ก็เลยว่าได้ตัวใดมักตัวใด แล้วก็ว่าก็จักสิว่า จังใดล่ะบ่าวหน่องแต่ว่า แม่มักแม่มักศูนย์เพิ่นว่าสินะ งวดนี้แม่มักศูนย์ แม่แม่ก็เลย ไปหาเลขไว้เลขเลยติดศูนย์แม่ก็เอาไว้เบิดล่ะเพิ่นว่า ห่วยคือสิคักแท้บ่าวหน่องบอกเพิ่นนะ งวดนี้ครับ เลขแม่ศรีครับโค้งสุดท้ายเพิ่นเขียนเลขให้บ่าวหน่องก็เลยสิเอามาเว้าสู่ฟังตอนแรกว่าคือสิแล้วแล้วล่ะคือสิบ่มีผู้ใดเอาเลขมาให้แล้ว ก็ยังมีมาอยู่ครับ เลขแม่ศรีครับงวดนี้วันที่หนึ่งกันยายนหกหกครับผมเบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงบ่าวหน่องก็พยายามหาตัวเลขมาฝากทุกคน ก็พอดีล่ะ ให้เลขแม่ศรีแล้วบ่าวหน่องก็สิเอา เลขที่เพิ่นโอ้เลขที่บ่าวหน่องไปหามาเอาลงไว้ในคลิปนี้ไปเลย เพื่อให้ทุกคนได้เบิ่งเพื่อให้ทุกคนได้เห็น เพราะว่าหยัง ซ้ำว่าบ่าวหน่องสรุปมันล่ะก็ซ้ำว่าบ่าวหน่องสรุปเพื่อเพิ่นลืมบ่แม่นหยังดอกเพื่อเพิ่นลืม เพื่อเพิ่นลืมเพื่อเพิ่นบ่ได้เบิ่งคลิปที่บ่าวหน่องลงอาจสิมาเห็นคลิปนี้คลิปสุดท้ายก็ได้ นะครับเนาะเอา เลขแม่ศรีครับเพิ่นมักศูนย์ครับ เพิ่นซื้อศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด มักแห้ง มักศูนย์แห้งว่าซั่น ลองเบิ่งนะครับเด้อ ลองเบิ่งลองเบิ่ง แล้วก็ เลขสามโต ที่เพิ่นซื้อ เลขสามโตที่เพิ่นซื้อมีอยู่หางเดียว เจ็ด สอง หนึ่ง เจ็ด สอง หนึ่งอย่าลืม แตกสองตัวออกนำ จากเพิ่นได้มาแต่ไสเพิ่นบ่ฮู้ละ แต่เพิ่นให้มาบ่าวหน่องก็มาเว้าสู่ฟัง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด เลขแม่ศรีครับ เพิ่นบอกว่าเน้นล่าง เน้นล่างก็คือศูนย์เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เอามักบ่มักกะ บ่ฮู้ละ ก็เว้าสู่ฟัง ฟังบ่าวหน่องไปนำ แล้วก็เบิ่งเลขไปนำที่บ่าวหน่องลงไว้หน้าจอ เพื่อจะย้ำตัวเลขให้ทุกคนได้เห็น บ่าวหน่องก็ลงให้เบิ่งครับลงให้เบิ่งเทิงเลขพ่อบุญเนาะ เว้าไปเลยแล้วบ่าวหน่องก็สิเอา เลขพ่อบุญแน่เลขโค้งสุดท้ายอาจารย์นิรนามจังซี่นะแล้วก็เลขฝัน เลขฝัน เลขฝันต่างๆแล้วก็ เลขหลายๆคนที่เพิ่นให้มาบ่าวหน่องก็สิเอามาเว้าสู่ฟัง มักบ่มักก็ พิจารณาเอา เนาะครับเนาะ มักบ่มักก็พิจารณาเอาหลายๆคนเพิ่นให้เลขมาบ่าวหน่องก็ ขอบคุณหลายๆครับที่ยังเห็น บ่าวหน่อง และอยากให้บ่าวหน่องเป็นสะพานบุญให้ นะครับเนาะเป็นสะพานบุญให้ ตัวเลขที่เพิ่นให้มาก็มีแต่ตัวงามๆครับ มักบ่มักก็ ลองเบิ่งลองเบิ่งงวดนี้เฮาก็มารับโชคไปนำกันคือเก่าคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาบ่าวหน่องครับ บ่มีหยังมาฝากทุกคนนะครับก็นอกจากตัวเลขและก็ความจริงใจที่บ่าวหน่องมีให้ หลายคนให้เลขมาบ่าวหน่องก็ เอิ้นอาจารย์เบิดนั่นล่ะ บ่ว่าผู้ใดล่ะบ่าวหน่องเอิ้นอาจารย์เบิด บ่ว่าสิเป็นพ่อเป็นแม่เป็นน้อง หรือว่าเป็นหมู่พวกบ่าวหน่องก็เอิ้นอาจารย์เบิดเพราะว่าหยัง เพิ่นเมตตาเอาเลขมาให้นะครับเนาะ เบิ่งไปนำฟังบ่าวหน่องไปเว้าไปนำแล้วก็เบิ่งเลขที่บ่าวหน่องไปจุดไปขอมา หลายๆหม่อง อาจสิเป็นเลขที่ตรงใจ หรือบ่ตรงใจ ก็พิจารณาเอาเนาะครับเนาะ บัดนี้ว่าบ่าวหน่องบ่สรุปเลขให้แน่บ่ก็หลายคนก็ถามมา บ่าวหน่องก็ว่า ก็บ่แน่บางเทื่อก็อาจจะสรุปบางเทื่อก็อาจจะบ่สรุปบ่าวหน่องก็บอกเพิ่นสินะ ก็ลองเบิ่งค่อยติดตามเอาบ่าวหน่องก็บอกเพิ่นจังซี่นะ อ่าก็เห็นกันอยู่เนาะเลขยังบ่ทันเบิดดอกครับหลายแต่ต้องเบิ่งให้จบจังสิเห็น บ่าวหน่องก็ นี่ล่ะโค้งสุดท้ายแล้วเดี๋ยว หลังจากหวยออก เฮาก็จังมา ทักทายกันอีกเทื่อนึง บ่าวหน่องก็ อยากให้ทุกคนก็ได้รับโชคนั่นแหละบ่แม่นหยังดอกแม่นบ่ บ่าวหน่องก็อยากได้ บ่าวหน่องก็อยากได้โชค บ่าวหน่องบ่แม่นว่าขอให้แต่เจ้าของผู้เดียวเด้บ่าวหน่องไปขอหรือไปสถานที่ต่างๆบ่าวหน่องก็อธิษฐาน ขอโชคให้ทุกคน ให้ทุกคนที่เขามาเบิ่งก็อยากให้ได้รับโชค จังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ บ่าวหน่องลงตัวเลขไว้ให้แล้ว มักบ่มักก็ลองพิจารณาเบิ่งเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวง ดวงดี อาจจะได้โชคก้อนใหญ่ ถ้าดวงบ่ทันดีแห้ง ก็อาจจะได้ก้อนน้อย หรือ ดวงแบบเฮงๆอาจจะได้จับเงินล้านอาจจะได้ถึงรางวัลที่หนึ่ง อิหยังมันก็เกิดขึ้นได้ครับ คันผู้ใดได้รางวัลใหญ่ๆมาคอมเมนต์กัน มาบอกกันมาเว้ากันมาเว้าสู่ฟัง ผู้ใดถือหลาย ก็ดีใจนำไผถือน้อยก็ดีใจนำแต่ถ้าผู้ใดบ่ทันถือ งวดหน้าเอาใหม่ครับ งวดหน้ายังมีเสมอครับคิดแค่ว่างวดหน้ายังมีเสมอ เนาะสู้ไปนำกันครับ สู้บ่ฮอดปานนี้ล่ะแม่นบ่สู้บ่ฮอดปานนี้ล่ะ เลขหลายคนที่เพิ่นให้มาลองคิดพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ มักบ่มักก็ อยู่ที่ดุลพินิจอยู่ที่ดุลพินิจละล่ะ มักบ่มักก็ ลองเบิ่งลองพิจารณาเบิ่งเพราะว่าเลขเพิ่นให้มาแต่ละคนก็มีแต่เลขตัวงามๆแล้วก็เลขบ่ค่อยเหมือนกันปานใดก็เหมือนกันก็จะเป็นบางคนบางคนก็อาจจะบ่เหมือนกัน ก็ลองเบิ่งครับว่าเลขงวดนี้ของผู้ใดสิเข้า งวดนี้ของผู้ใดสิเข้า ก็ลองพิจารณาเบิ่งทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ คือว่าล่ะอยู่ที่โชคและดวงเนาะบ่าวหน่องก็บ่ฮู้ดอกครับว่าจะเป็นตัวใดที่เลขงวดนี้มันสิออกมา แต่เลขดังๆก็หลายโตแต่ว่ามันสิออกบ่เท่านั้นล่ะเลขดังๆ ก็ซื้อรัฐบาลไว้นะครับเนาะซื้อลอตเตอรี่ไว้ไว้หลายๆเพื่อหยังมันได้ลุ้นหลายรางวัล ลอตเตอรี่นะมันได้ลุ้นหลายรางวัลบ่าวหน่องซื้อตัวใดไว้บ่าวหน่องก็บอกไปหลายๆคลิปแล้วนะครับเนาะ ว่าบ่าวหน่องซื้อตัวใดไว้ งวดนี้ เฮาก็มารับโชคกันไปอีกคือเก่า บ่าวหน่องก็ขออวยพรให้ทุกคนได้รับโชคครับ ขอพรบุญบารมีหลวงปู่หมุนหลวงปู่สวงแม่ฮันนี่ปู่พญานาค และก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกสถานที่ที่บ่าวหน่องไปดลบันดาลโชคลาภ ให้ลูกหลาน คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา มื้อนี้วันที่หนึ่งกันยายนหกหกขอให้ทุกคนได้รับโชคใหญ่ ทั่วหน้าทั่วประเทศ เอฟ ซี บ่าวหน่อง ให้ได้โชคใหญ่กันสุขผู้สุขคนสาธุสาธุสาธุ บ่าวหน่องกัด บ่มีหยังมาฝากหรอกครับนอกจากตัวเลขนะครับเนาะกับงวดนี้วันที่หนึ่งกันยายนหกหกขอให้ทุกคนได้รับโชค เบิ่งช่องบ่าวหน่อง ก็ให้มีโชคครับ ถ้าบ่าวหน่องเว้าบ่ดีถ้าบ่าวหน่อง แสดงกิริยาบ่ดีบ่าวหน่องก็ขอกราบขอขอโทษ มาณที่นี้ด้วยเพราะว่าบ่าวหน่องก็เป็นคนแบบนี้เสียงบ่าวหน่องมันก็เป็นแบบนี้ มันก็เลยฟังแล้วบ่ค่อยม่วนหูปานใด แต่ใจลึกๆแล้วบ่าวหน่องจริงใจกับทุกคนครับผมก็ขอให้ทุกคนโชคดีคิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนาสวัสดีครับ